สวัสดีครับ
การที่เอาพวกเรียอยู่กันที่อยู่สุราษฎร์นี่ไอ้ใหญ่พวกอยู่
เดี๋ยววันนี้พามาดู อ่าลูกค้าอันนี้
ครับ
ลูกค้าสุราษฎร์ธานี อ่า
ครับ
มามาจากสุราษฎร์มารอตั้งแต่ ร้านยังไม่เปิด ร้านยังไม่เปิดเลยมามารอคือแล้วเรียกเอารถสไลด์มาด้วย
อืมมาเองเลย
อ่าคือเตรียมมาซื้อเลย มาตั้งใจมาที่นี่เลยแล้วก็ซื้อหัว DECA กลับไป
อันนี้คือได้ของถูกใจเรียบร้อยไปหมด
ได้ของถูกใจราคามิตรภาพ ถึงอยู่สุราษฎร์แต่ก็มิตรภาพเหมือนกัน
อย่างนี้ได้เป็นลูกค้าเยอะ
<laughs> ครับ ก็ ขอบคุณมากครับ นี่ตั้งตั้งใจมาแบบว่า แกบอกมาเจ้าเดียวเลย ใช่ไหม มารอตั้งแต่เช้า
เจ้าเดียวเลย ตั้งใจถึงที่
ก็เดินทางกลับปลอดภัยครับพี่ก็จะเดินทางกลับวันนี้แล้ว
ครับผม ครับครับ โชคดีนะครับ เช่นกันครับ
ครับขอบคุณ
ครับครับ
ครับ
มากครับพี่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ